สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วค่ะ กับคลิปเปิดไพ่อ่านดวงดาวพระอาทิตย์ ดาวพันธุดาวของบ้านครอบครัว ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินได้ตำแหน่งราชาโชค คู่กับดาวพฤหัสบดี คู่มิตรใหญ่ด้วยนะคะ จะเกิดสิ่งใดขึ้นกับชาวพฤษภบ้างนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ สำหรับวันนี้รับชมได้ทั้งชาวลัคนา ราศี ดาวศุกร์หรือว่าดาวจันทร์สถิตที่พฤษภได้เลยนะคะ แต่ว่าให้ดูที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ดูแบบราศีแทนได้ค่ะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน คือชาวราศีพฤษภตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เอฟใช้ไพ่เป็นหลักในการทำนายนะคะ เลือกไพ่ The Good Tarot มาเปิดให้กับพี่ๆเพื่อนๆค่ะ ไพ่นี้เขางามสง่านะคะ แต่ว่าขนาดไพ่เขาจะใหญ่กว่าไพ่ทั่วไป เรามา อธิษฐาน เปิดไพ่กันเลยค่ะ พระอาทิตย์กุมกับพระฤหัสบดีในเรือนการเงิน ชาวพฤษภจะได้รับสิ่งใดในช่วงที่ พระอาทิตย์ได้ตำแหน่งราชาโชคนี้คะ Ace of Air อันนี้คือไพ่หนึ่งดาบนะคะ ไพ่หนึ่งดาบคือความสำเร็จนะคะ แล้วก็แปลว่าความชัดเจนนะคะ Chariot บางท่านอาจจะได้เดินทางไกล บางท่านอาจจะได้โยกย้ายที่อยู่อาศัย บางท่านอาจจะได้ท่องเที่ยว นะคะ หรือว่าคุณอาจจะได้ยินข่าวดีที่ทำให้ตัวเองจะต้องเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิต อย่างเช่นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ ข่าวดีในการเรียกตัวเข้าทำงาน หรืออาจจะมีเหตุให้คุณ ได้แบบเดินทางในช่วงนี้ แต่ทุกอย่างเป็นไปอย่างลงตัวนะคะ และถ้าหากคุณมีอุปสรรคอะไรอยู่นะคะ คุณจะฝ่าฟันอุปสรรคได้ทุกรูปแบบเลย Ace of Air แล้วก็ Chariot แล้วก็ Hangman Hangman ก็คือการ ได้รับ ได้รับสถานการณ์ที่ทำให้คุณกังวล นะคะ ได้รับสถานการณ์ที่ทำให้คุณ กลัวการเปลี่ยนแปลง Temperance นะคะ อันนี้แต่เขาให้ความหมายว่า Patience ที่แปลว่าการรอคอย Temperance แปลว่าการรอเวลาด้วยก็ได้ บวกกับ Hangman นะคะ แต่ก็แปลว่า คุณมีเกณฑ์ที่จะ ปรับเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตใหม่ไม่เหมือนเดิม แต่ว่าคุณอาจจะกังวลกลัวนะคะ คุณอาจจะมีความแบบไม่ไม่สบายใจแต่สิบถ้วยมาค่ะ โอ้สิบถ้วยสัญลักษณ์ของความสุขนะคะ สัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะ พลังงานของพระสังกัจจายนะ สัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ การถูกอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะ โชคชะตาของชาวพฤษภจะได้ดีทางการเงินมากๆเลยนะคะ แต่อาจจะมีบางเรื่อง อาจจะมีบางเรื่องที่คุณกังวล อยู่เกี่ยวกับความรับผิดชอบ เกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามา เกี่ยวกับเส้นทางใหม่แห่งชีวิต เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองไม่ได้ ไม่ได้เคยคาด ไม่ได้เคยคิดว่าตัวเองจะทำ อ่า ทำงานแบบนี้นะคะ มีข้อเสนอใหม่ๆเข้ามาหาตัว แล้วคุณก็อาจจะคิดก่อนว่า คิดก่อนว่าตัวเองจะทำได้ดีไหมนะคะ กังวลก่อนว่าตัวเองจะสู้ได้ไหม เส้นทางนี้หนทางนี้นะคะ แต่สุดท้ายมันจะเป็นเส้นทางที่ดีมากๆ เป็นเส้นทางแห่งความเจริญโดยแท้ แห่งความรุ่งเรืองโดยแท้ หรือบางคนได้รับหน้าที่รับ รับผิดชอบที่คุณ คุณรู้สึกว่าตัวเองจะทำได้ไม่ดี คุณอาจจะได้รับตำแหน่งงานหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรบางอย่าง หรือการบริหารจัดการอะไรบางสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันใหญ่มาก มันเป็นเรื่องราวของภาระที่มากกว่าเดิม แต่ผลตอบแทนก็ดีมากๆเช่นเดียวกัน นะคะ ห้าไม้เท้า พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ Message of Air เด็กถือ ดาบ แล้วก็เด็กถือไม้เท้า Message of Fire สี่ไม้เท้าความมั่นคงความแข็งแรง พระอาทิตย์เป็นดาวประจำเรือนที่ เป็นดาวประจำเรือนที่สี่ แปลว่าบ้านนะคะ แปลว่าครอบครัว บางท่านมีเกณฑ์ได้บ้าน ได้บ้านได้รถนะคะ Chariot ได้ทรัพย์สินที่ดิน หรือเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการ กับการแบบบริหารจัดการอะไรที่เป็นงานใหญ่มากๆ แล้วก็ต้องเผ- เผ- เผชิญหน้ากับผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ เป็นงานที่ท้าทายมากๆ แต่พอคุณได้ลงมือทำ คุณกลับจะทำได้ดีนะคะ คุณจะรู้สึกว่ามันเหมือนจะยากนะ ห้าไม้เท้า หรือมันอาจจะดูท้าทาย และคุณก็กลัวว่าตัวเองจะทำได้ไม่ดีพอ ไม่เพอร์เฟกต์พอ กลัวจะโดนวิพากษ์วิจารณ์อะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ แต่พอคุณทำแล้วประสบความสำเร็จมากๆ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเมื่อลุยทำนะคะ จริงๆนะ นี่คือเส้นทางแห่งความเจริญแห่งความสุขเลยนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ ความมั่งคั่งมาค่ะ นี่คือความมั่งคั่ง นี่คือความอุดมสมบูรณ์นะคะ นี่คือการเงินที่มั่นคง เพราะว่าพระอาทิตย์แปลว่าพันธุที่แปลว่าความมั่นคง สี่ไม้เท้า อยู่ในเรือนการเงิน หนึ่งเหรียญ ไพ่ออกมาสอดคล้องเชื่อมโยงกับดวงดาวเลยนะคะ คุณจะมั่นคงไปด้วยลาภผล คุณจะได้งานดีเงินดี คุณจะมีเส้นทางแห่งการสร้างความเจริญของชีวิตและ และมีเกณฑ์ได้ลาภใหญ่ มีเกณฑ์ได้โชคใหญ่นะคะ มีเกณฑ์ที่แจ็คพอตแตกนะคะ <laughs> ถูกรางวัลอะไรแบบนั้นด้วย หรือบางท่านไม่ได้มีดวงถูกรางวัลก็จะแปลว่าเจอเส้นทางของการสร้างงานสร้างรายได้ที่ทำให้คุณได้จะได้ทรัพย์สินใหญ่ๆมาจากเส้นทางการสร้างรายได้เหล่านี้ สามถ้วยกินดีอยู่ดี Justice The Fool High Priestess อันนี้เป็น เป็นสิ่งที่น่าจะแปลว่าคุณนั้นกำลังจะเลือกเส้นทางใหม่ ตัดสินใจเลือกเส้นทางใหม่ Justice The Fool ที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ หรือมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ให้คุณได้ก้าวขาออกจาก ออกจากแบบจุดเก่าๆ แต่มันเป็นเรื่องที่จะพาให้คุณไปประสบพบเจอกับสิ่งที่ดีมากๆนะคะ ไม่เป็นไร ถ้าหากจะเป็นกังวลไม่เป็นไร ถ้าหากจะ ถ้าหากจะรู้สึกแบบหวาดกลัว แต่ถ้าคุณได้ลุยและลงมือทำ จะมีความช่วยเหลือมาถึงเสมอ หรือจะมีผู้ที่มีประสบการณ์มาคอยประคับประคองนะคะ หรือจะมีคนที่คอยแบบแบ่งเบาบรรเทาภาระเวลาที่คุณได้ ได้แบบหน้าที่อะไรมานะคะ หรือว่าเลือกเส้นทางใดๆที่ไม่เหมือนเดิม มันก็จะเป็นเส้นทางที่คุณทำได้ดีนั่นแหละ ทำได้ดีมากๆ จนตัวเอง บางทีตัวคุณยังจะสงสัยเลย บางทีตัวคุณยังสงสัยเลยว่า มีความสามารถ คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ หรือคุณอาจจะเจอกับ คุณอาจจะเจอกับเส้นทางที่ทำให้คุณเริ่มสร้างอะไรด้วยตัวเอง เริ่ม เริ่มมีสิ่งของเป็นของตัว เริ่มมีเงิน มีเส้นทางความมั่งคั่งอะไรบางอย่างเป็นของตัวกิจการธุรกิจแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นของตัว นี่คือ นี่คือแบบจุดเริ่มต้น แม้มันจะมีความลังเลอะไรอยู่บ้าง แต่จะเฟื่องฟูเลยนะคะ จะเฟื่องฟูแล้วก็จะรุ่งเรืองเลยนะคะ เกณฑ์ของดาวพระอาทิตย์อยู่ในเรือนการเงินยังไงคุณก็จะได้ลาภผลนะคะ ยังไงคุณก็จะได้อะไรใหญ่ๆ หรือคุณอาจจะเจอกับเส้นทางใหม่ๆของชีวิตที่พาชีวิตเจริญ ที่ ที่พาชีวิตรุ่งเรือง แต่ว่า อาการอาการแบบของคุณจะมีความวิตกกังวล หรือว่าจะมีความไม่สบายใจ หรือว่าจะมีภาวะของความ กลัวจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ แต่จริงๆแล้วคุณยังไงก็ต้องได้ดีอะ <laughs> ยังไงคุณก็จะต้องได้ดีแล้ว แล้วอาการวิตกกังวลไม่อยู่ตลอดไปหรอก พอคุณได้ลุยลงมือทำปุ๊บ หรือพอคุณได้ก้าวไปสู่เส้นทางใหม่ๆที่เปิดออกนะคะ คุณจะค้นพบว่ามันง่ายกว่าเดิมด้วยซ้ำชีวิตของคุณง่ายกว่าเดิม งานที่คุณทำ งาน งานที่คุณทำในอดีตยังไม่เข้า ยังไม่เข้ามือขนาดนี้เลยอะ ยังไม่แบบ ยังไม่ส่งเสริมให้คุณรู้สึกว่า เก่งขึ้นชำนาญขึ้นขนาดนี้เลย เดี๋ยวคุณจะได้รู้นะคะ จริงๆแล้วพระอาทิตย์จะทำให้คุณได้รับลาภผลทางการเงิน คุณค่าความมั่งคั่ง และอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านทรัพย์สินมรดก นะคะ หรือการเซ็นสัญญาทำงาน การเข้าทำงาน การโยกย้ายที่อยู่อาศัย หรือว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างมั่นคง แล้วก็จะมีผู้ที่เข้ามาอุปถัมภ์ support นะคะ มีผู้ที่คอยเกื้อกูลให้ได้รับสิ่งดีๆ ถ้าหากว่าคุณเริ่มต้นทำตามความฝัน ถ้าหากว่าคุณเริ่มต้นทำกิจการงานใดในช่วงนี้ทำมาค้าขาย ทำออนไลน์ก็ได้นะคะ จะมีผู้ติดตาม จะมีลูกค้าหน้าใหม่อะไรเข้ามามากมาย จะมีผู้ที่คอย support สนับสนุน และคุณจะเป็นที่นิยมมากๆนะคะ พลังงานของ พลังงานของคุณจะต้อง ได้สิ่งที่ดีมากๆจากพระอาทิตย์ แต่ว่าเผอิญเผอิญว่ามฤตยูอยู่ในเรือน มฤตยูนั้นอยู่ในเรือนลัคนานะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบกังวลนะคะ ไม่สบายใจ เราไปดูไพ่ Oracle กันนะคะ แต่ว่าไพ่สามถ้วยขึ้นมายังไงคุณก็มีคนอุปถัมภ์ ยังไงคุณก็มีคนยินดีต้อนรับ ยังไงคุณก็จะจะต้องได้รับการช่วยเหลือถ้าหากมีปัญหานะคะ เรามาดูไพ่ Oracle กันค่ะ พระอาทิตย์เข้าสู่เรือนการเงินของชาวพฤษภ ชาวพฤษภจะได้รับสิ่งใดอีกคะ จัม พร้อมหรือยังที่จะกระโดดไปสู่สิ่งใหม่ คุณจะเอาตัวรอดได้อย่างแน่นอนนะคะ หรือเป็นสัญลักษณ์ของการที่คุณจะสูงขึ้นนะ higher ปีนป่ายขึ้นสูง กระโดดขึ้นสูงกว่าเดิม ชีวิตของคุณจะดีกว่าเดิมนะคะ การได้ยินและการประสาน โฮ ฐานะจะดีขึ้นนะคะ ฐานะจะดีขึ้น ตำแหน่งหน้าที่การงานจะดีขึ้น คุณจะร่ำรวย คุณจะเห็นเส้นทางของความมั่งคั่งนะคะ คุณจะเจอกับเส้นทางการสร้างรายได้ระยะยาว ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณรับทรัพย์รับโชค หรือคุณมีเกณฑ์ว่าจะได้รับแบบมรดกสม- สมบัติที่ดินนะคะ หรือมีเกณฑ์ได้ ได้ซื้อแบบทรัพย์ใหญ่ๆเป็นของตน ถ้าหากว่าคุณอยากทำตามความฝัน ก้าวกระโดดนี้จะเป็นก้าวกระโดดที่ถูก support ถูกสนับสนุน ถูกส่งเสริม ถูกได้ยิน ถูกมองเห็นผู้คนจะเข้ามานิยมชมชอบและประสานร่วมกับคุณเป็นกัลยาณมิตรที่คอยส่งเสริม support ชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะคะ ชีวิตของคุณจะปีนป่ายได้สูงกว่าเดิม ก้าวขึ้น ก้าวหน้าขึ้นนะคะ ซึ่งอาจจะมีแววว่าตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ฐานะทางการเงินนะคะ ทุกเรื่องราวเลยจะ เข้ามาทยอยเข้ามาให้คุณได้รับสิ่ง สิ่งดีๆ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่า มันขึ้นอยู่กับว่าชาวพฤษภจะคว้าโอกาสนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่าไม่คว้าโอกาสยังจะมีเรื่องราวดีๆไหมมี มีนะคะ ก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ได้รับทรัพย์ มีเหตุการณ์ที่จะทำให้ทรัพย์เพิ่มพูนนะคะ แต่ถ้าใครที่ช่วงนี้ใช้เวลากระโดดนะคะ ฟังได้ยินเสียงความรู้สึกของตัวเองว่าอยากจะทำอันนี้จังเลย อยากจะลองทำสิ่งนั้นจังเลย ให้ลองทำโดยที่ไม่ ไม่ใช่ใช้เฉพาะทรัพย์อะ ให้ ให้ใช้แบบ พรสวรรค์ความสามารถนะคะ การแสดงออกภูมิปัญญาการสื่อสารเนี่ยจะได้ดีมากนะคะ เพราะว่าคุณจะถูกได้ยิน หรือคุณจะมีชื่อเสียง หรือว่าคุณจะเป็นคนที่ เป็นที่นิยมชมชอบ แล้วมันจะทำให้คุณเก็บเกี่ยวความมั่งคั่งระยะยาวได้เลยนะคะ Star ดวงดาวเจิดจรัสนะคะ คุณจะเป็นคนที่สำคัญอย่างยิ่ง The Star แปลว่าความสำคัญอย่างยิ่ง ผู้ที่ถูกให้เกียรติ ผู้ที่โดดเด่น ผู้ที่ จะได้รับการโปรโมทนะคะ จะได้รับข่าวดีในการให้โอกาสสำหรับตำแหน่งหน้าที่การงานหรือความรับผิดชอบที่สูงกว่าเดิม แต่จริงๆคุณอาจจะทำได้ดียิ่งกว่าตำแหน่งเดิมๆก็ได้ หรือคุณอาจจะ ได้งานใหม่ถ้าใครที่หางานอยู่ แล้ว ปรากฏว่าสิ่งที่คุณเรียนรู้มาพอเข้าไปอยู่ในองค์กรใหม่ๆนะคะ ที่ทำงานใหม่ๆ บริษัทใหม่ๆ คุณทำได้ดีกว่าที่แล้วมา เอ้า ไหนคนอื่น คนในอดีตบอกว่าคุณเป็นคนเชื่องช้า หรือว่าอาจจะบอกว่าคุณเป็นคนที่ทำ ทำงานแบบ ไม่ได้ ไม่ได้ เด่นโดดเด่นอะไรขนาดนั้น ไม่ ไม่มีใครทำให้คุณรู้สึกว่าคุณโดดเด่นในอดีต แต่ว่าพอคุณเข้าไปอยู่ในตำแหน่งใหม่ หรือว่าได้โอกาสในการทำงานใหม่ หรือลองทำงานส่วนตัว ลองทำงานที่ตัวเองมีพรสวรรค์อยู่นะคะ ลองทำงานสื่อสาร งานออนไลน์ก็ได้นะคะ ปรากฏว่ารุ่งมาก คุณจะได้รับความสำคัญอย่างยิ่ง และเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรักอะไรแบบนั้นด้วยนะคะ แม้ว่าไพ่เกี่ยวกับความรักไม่ขึ้นมา ไพ่เกี่ยวกับความรักไม่ขึ้นมา พระอาทิตย์นั้นจะให้ผลเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะคะ จะให้ผลเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า ทรัพยากรรากฐานฐานะ คุณมีแล้วอุ๊ยแล้วก็แต่ว่าแต่ว่า ดาวคู่ครองนะคะ ดาวคู่ครองอยู่ในเรือนพันธุอยู่ในเรือนของพระอาทิตย์อ่านได้ดังนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่โสดอยู่ คุณจะเจอกับคนเข้ามา คุณจะเจอกับคนเข้ามาแล้วคนที่เป็นคู่ของคุณอาจจะดูแบบ เป็นผู้ใหญ่หน่อยพันธุนะคะ คู่อยู่ในเรือนพันธุแปลว่าแบบผู้หลักผู้ใหญ่ คุณอาจจะเจอคู่ที่อายุมากกว่าหน่อย หรือเป็นลักษณะของ คนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า ลักษณะของคนที่ คนที่แบบ มีความ มีความแบบอาวุโสอาวุโส <laughs> อันเดียวกันแหละนะคะ ดูดูเป็นคนที่แบบมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะเข้ามาอายุต่างกันอะไร หรืออาจจะเป็นคนที่เคยคนที่เคยผ่านการแต่งงาน คนที่เคยผ่านการหย่าร้างมาอย่างนั้นก็ได้นะคะ แล้วแล้วคุณจะรู้สึกว่า อยู่ใกล้แล้ว รู้สึกสบายใจอะรู้สึกแบบ มันมันเป็นอะไรที่ คล้ายๆกันนะคะ คล้ายๆกัน เหมือนกับ เข้ากันได้ เข้ากันได้ในเรื่องของวิถีชีวิต เข้ากันได้ในเรื่องของไลฟ์สไตล์ คุณจะรู้สึกเหมือนคุณอยู่กับ คุณพ่ออะไรแบบนั้น <laughs> คุณพ่อหรือคุณแม่อย่างนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าเรือนพันธุเนี่ย จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับ คุณจะเจอคนรักที่ดูแลคุณเหมือนที่พ่อแม่คุณดูแลคุณอย่างนั้นเลยนะคะ เรือนนี้จะเป็นเรือนที่แบบสร้างความสบายใจ มีความเข้ากันได้ดี ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเอง ว่าตัวเองต้องออกจาก comfort zone ว่าตัวเองคุณคู่ของคุณจะทำให้คุณรู้สึก เหมือนคุณแบบสบายใจแล้วที่เป็นอย่างนี้ เป็นแบบนี้ก็คือสบายใจแล้วนะคะ แล้วก็เข้ากันได้ดีแล้วนะคะ แต่เรื่องงานเรื่องอื่นๆเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณต้องออกจาก comfort zone นะคะ ช่วงนี้นะคะ ไม่ได้เป็นแบบตลอดไปนะคะ เฉพาะช่วงนี้ แล้วก็นี่มีไพ่ Death ขึ้นมา ที่เอฟอ่านว่าบางคนอาจจะเจอคู่ที่ผ่านการที่ผ่านการแบบเลิกราหย่าร้างมาก่อน แล้วจะได้ลงเอยนะคะ นี่แหละที่ขึ้นมานะคะ แต่คุณจะได้เป็นคนสำคัญยิ่ง แล้วคนรักของคุณก็ ก็เหมือนกับ ก๊อปปี้แบบความเป็น เหมือนคุณพ่อคุณแม่ของคุณมา <laughs> อย่างนั้นอะแบบ อนุโลมนะคะ ค่อนข้างที่จะทำให้คุณรู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ ได้รับ ได้รับคนที่เข้ามาแล้วก็ทำให้คุณเหมือนกับอยู่ในครอบครัวของคุณนะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าไม่เป็นไปดังนั้น ถ้าหากว่าใครที่มีความสัมพันธ์อยู่ช่วงนี้อาจจะ อาจจะได้เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ อย่างเช่น เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย ปรับรูปแบบ การใช้ชีวิต ปรับจัดระเบียบ จัดแจง จัดแจงอะไรในบ้านใหม่ ตกแต่งดูแลบ้านด้วยกัน ทำความสะอาดบ่อยๆ หรือว่าอาจจะรีโนเวทนะคะ พูดคุยตกลงเกี่ยวกับการมีทรัพย์สินร่วมกันเพิ่มอีก แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าหากว่ามีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ การจบสิ่งเก่าเพื่อเปิดทางให้สิ่งใหม่ คุณจะเจอคู่ คุณจะเจอคู่จริงๆจังๆแล้วหลังจากนี้ถ้าหากว่าคุณมีเหตุให้แบบความสัมพันธ์ไม่ลงตัวในอดีตนะคะ environment environment สิ่งแวดล้อม freedom สิ่งแวดล้อมจะอุ้มชูปกป้องนะคะ ดูแลคุณจะมีกัลยาณมิตรเข้ามา คอยเกื้อกูลดูแลนะคะ คุณจะเป็นคนสำคัญของทุกๆที่ที่คุณไป คุณจะกลายเป็นคนที่ได้รับการประคับประคองนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะถูก มีเกณฑ์ที่จะถูกแบบนิยม นิยมชมชอบส่งเสริมมากๆเลยนะคะ จากผู้คน ไม่ว่าจะไปในที่แห่งใดผู้คนเป็นมิตรด้วยนะคะ ผู้คนเป็นมิตร ผู้คนคอยเกื้อกูล และก็สนับสนุน support เสรีภาพในตัวเอง เลือกเส้นทางให้กับตัวเอง คือบางท่านน่าจะมีความลึกซึ้งบางอย่างเกิดขึ้น อย่างเช่น เคยอดีตอาจจะเคยใช้ชีวิตแบบอยู่ภายใต้อิทธิพลของผู้อื่น อยู่ภายใต้การแบบเกื้อกูลจากผู้อื่นก็ได้นะคะ ถ้าหากในทิศทางที่ท้าทายก็เคยแบบอาจจะเคยอยู่ในจุดที่ชีวิตของตัวเองไม่ ไม่เคยแบบได้เลือกเส้นทางชีวิตอย่างอิสระก็ถึงเวลาที่จะ ถึงเวลาที่จะเลือกเส้นทางชีวิตอย่างอิสระ อาจจะน่ากลัวและน่ากังวลหน่อย แต่สุดท้ายแล้วกลับรู้สึกถึงความชื่นใจ ความสุขอย่างยิ่งนะคะ บางครั้งคุณอาจจะมีความสามารถมากๆ แล้วคุณก็เคยที่จะตั้งใจทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จ แต่ไม่มีผู้สนับสนุน และคุณก็ คิดถึง คำวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าอาจจะเป็นกังวลว่าผู้คนจะมองยังไง ผู้คน หรือว่าคนใกล้ตัว คนรอบตัวจะ จะแบบเห็นด้วยไหม จะ support สนับสนุนไหม พอถึงช่วงนี้ที่พระอาทิตย์ นำหน้าอย่างนี้นะคะ เป็นศูนย์พาหะ เป็นพาหนะนะคะ นำทางคู่กับดาวพฤหัสบดี อะไรอะไรที่ไม่เคยทำและเคยกลัวว่าจะขัดใจผู้อื่น จะลุกขึ้นมากล้าที่จะทำ freedom อิสรภาพ และผลปรากฏว่าสำเร็จมากๆ สำเร็จมากมายเลยนะคะ นี่คือเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับชาวพฤษภนะคะ แล้วคุณต้องระวังเกี่ยวกับความรู้สึก ความรู้สึกกังวล ความรู้สึกหวั่นไหวนี่แหละนะคะ มฤตยูเข้า เข้าลัคนาอย่างนี้บางที บางทีมฤตยูก็พาแบบ ความคิด กังวลมากเกินไป หรือว่า รู้สึกแบบกลัวการเปลี่ยนแปลง นะคะ แต่ต่อให้ไม่อยากเปลี่ยน แต่การเปลี่ยนแปลงมาจ่อรอแล้ว แล้ว แล้วจะมีเหตุผลักให้คุณ ก้าวหน้าน่ะนะคะ พร้อมหรือยังที่จะกระโดดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลยนะคะ พอคุณได้ลงมือทำจริงๆ คุณจะรู้ว่าคุณทำได้ดีนะคะ ทำได้ดีแล้วมีคุณค่ามากๆเลยแหละนะคะ นี่คือเรื่องราวของพระอาทิตย์ที่จะนำพามาให้กับคุณ คุณจะสำเร็จนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่ง แห่งการก้าวหน้าครั้งใหญ่ สูงขึ้นนะคะ ฐานะดีขึ้น ได้รับสิ่งดีๆมากขึ้น ได้รับอะไรดีๆมากขึ้น หรือถ้าหากมีเหตุให้เปลี่ยนแปลงเส้นทาง คุณอาจจะ คุณอาจจะต้องต่อสู้กับ ความกังวล แต่สุดท้ายแล้วคุณจะได้สิ่งที่ดีๆนะคะ คุณจะได้เส้นทางที่ตัวเองเติบโต เส้นทางที่ตัวเอง มั่นคง แล้วก็แข็งแกร่งนะคะ แล้วก็รุ่งเรืองขึ้นนะคะ จบแล้วค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน สำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวพฤษภทุกท่านมีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรงแจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยนะคะ นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก ความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ